อุ๊ยอุ๊ยฮะ เห็ดละโงกยักษ์ เห็ดละโงกยักษ์บักอันบักใหญ่เลย แต่ว่ามีแค่ มีแค่ดอกเดียว
ไอ้คือหลอดคน
นี่ดอกใหญ่มาก ว้าวว้าวว้าว จ้ะ นี่ หาน้อยๆ ฮะ ตะมุตะมิ น่ารักจุง เก็บเห็ดกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ ทั้งเว่าลาวทั้งเว่าไทย ไปเลย นี่จะ มากันสองคน หนึ่งดอก จ้ะ สวยค่ะ อีก สามสองดอก อืมอืม จ้ะ อืม ไหนพ่อ เห็ดถ่าน
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
อืมนี่จ้ะ
มองดู
มาแล้วโอ้ ตาขวม
แข็งเลย
มันพ่อเห็ดเผิงอันนึงมันบ่แม่น เห็ดถ่าน นี่ ถ่านน้อยๆ ฮะ ตะมุตะมิ น่ารักจุง ไหนพ่ออีกอ่ะ
เฮียแม่นเบิร์ดเป็นหนึ่งเงา เฮีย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 
ไหนไหนไหนเดี๋ยวจะเหยียบ นี่ค่ะ เอ้ย สุดยอด นี่ดอกใหญ่มาก ว้าวว้าวว้าว จ้ะ นี่ค่ะ
ใช่เห็นปะ
พ่อเก็บเลย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อีกดอก จ้ะ ดอกใหญ่มาก มีดอกเดียว นี่ไงดอกแบบไงเลย เพิ่งได้ นี่แล้วจ้ะ เห็ดแดงอุ้ยผิวพ่ออยู่ข้างล่างก็มี ดูกุ้มนี่ สี่ ไหนพ่อ ห้า นี่ค่ะ หกดอก กุ้มเดียวหกดอกนี่บ่ นี่ไหมพ่อ หกดอก เต็ม ไปอีก
อ่ะแม่
อ้อมไปทางนู้นไหมทางนู้นแล้วก็อ้อมกลับมาที่เดิมแล้วก็ไปทางนู้นเด้อ อุ้ย อุ้ยฮะ เห็ดละโงกยักษ์ เห็ดละโงกยักษ์บักอันบักใหญ่เลย แต่ว่ามีแค่ มีแค่ดอกเดียว
ไอ้ที่หลอดคน
มัน
สายตาคุณจะ
โดนแม่ทำอันนี้ไปแล้ว โอ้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 
แสดงว่าคนไม่เข้ามา
โอ้ ดูนี่เห็ดละโงกยักษ์มาก ใหญ่มาก เต็ม เต็มตะกร้า ปึ๊บ ไป เห็ดถ่านออกไหมจ้ะ นี่ หนึ่งดอก อุ้ยสองดอก นี่ อุ้ย สามสี่อุ้ยพ่อสามสี่ดอกห้าดอก คุณ ห้าดอกพ่อ ห้าดอกค่ะ มีไหม มีไหม ห้าดอก แล้วตรงนี้ด้วยค่ะห้าดอก ไหนกันบ้าง นี่ โอ้เริ่มมาแล้วจ้ะ เริ่มมาแล้วครับ มีไหมจ๊ะ นี่จ้ะ โอเคไปหากันต่อค่ะ แล้วเห็ดไข่ เห็ดเขาไข่ดอกบุญใหญ่เจอ นี่ เต็ม นี่ไง พ่อได้เห็ดอะไร
เห็นหน้าขาวน้อย
เห็ดหน้าขาวน้อย กี่ดอก ไหน
เจ็บห้าดอก ไม่ได้แต่ออกนะ
อุ้ย ไหน เห็ดไข่ หนึ่งดอก
ดูคนไม่เป็นแต่เห็นครับ
อืมสวยจังเลย
ถ้าตาไม่ดีจริง
น้ำหมดครับ อ๋อถ้าตาไม่ดีจริงก็คือไม่เห็นใช่ไหม
มันบัง
แสดงว่าคุณตาดีใช่ไหม
จะหาจริง
อืมโอเค
แอบด้วยเนาะ
ผลงานมือนี้จ้า นี่จ้า พอได้แกงค่ะ โอเค กลับบ้านกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปเก็บเห็ดของเราด้วยนะคะ